ท่านประธานเย็นชาที่แปลว่าสามีสายเปย์เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่สาม สติ ให้เสียงภาษาไทยโดยน้องไก่ ฉันทำอะไรผิดอย่างนั้นเหรอ มึง ฝ่ามือตกลงมาบนข้อมือแรงจนโทรศัพท์มือถือของผมกระเด็นตกลงไปกระแทกพื้นตรงขอบสระว่ายน้ำก่อนที่มันจะกระเด้งตกลงไปภายในสระใหญ่ ใบหน้ายิ้มเยาะเย้ยเหมือนสะใจที่สามารถทำลายหลักฐานการเล่นชู้ของตัวเองได้ โซดามึงลงไปงมมาให้กูเดี๋ยวนี้เลยนะ ขายาวยกสูงก่อนจะยันโครมถีบหน้าท้องของอีกฝ่ายแรงจนร่างเพรียวกระเด็นลงไปภายในสระว่ายน้ำส่วนกลางท่ามกลางเสียงกรีดร้องของแขกที่เดินไปเดินมาอยู่ใกล้ๆไอ้อินทัศ เก็บขึ้นมา โซดาเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ผู้ชายที่สวมกางเกงว่ายน้ำลายเดียวกันถลามานั่งคุกเข่าพร้อมกับยื่นมือลงไปให้นายแบบรุ่นน้องของผมก่อนจะดึงอีกฝ่ายขึ้นมาจากสระ กูเอาเรื่องมึงแน่อินทัศเรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆ ฮึ เอาสิเรียกสื่อมาให้หมดแล้วบอกพวกนั้นว่านายมาเจอกับฉันได้ยังไงนายมาทำอะไรกับใครที่นี่ คุณอินทัศ ผมจะชดใช้ค่าเสียหายเรื่องโทรศัพท์ของคุณให้แต่พอแค่นี้เถอะนะครับอย่าให้เรื่องราวมันใหญ่โตไปมากกว่านี้เลย คนที่แอบหนีเมียมากกชู้ไกลถึงภูเก็ตเอ่ยปากขอร้อง พอเหรอหมายความว่าอย่างไงครับมันถีบผมตกน้ำนะ คนที่ปีนขึ้นมาจากสระในสภาพเปียกตั้งแต่หัวจะหลดเล็บตีนยืนทำหน้าเกรี้ยวกราด พอเถอะนะโซดาเรากลับห้องกันเถอะ คุณพัดนี่คุณกลัวมันเหรอ คนที่แอบเล่นชู้สามีคนอื่นหันมาจ้องหน้าผมเหมือนไม่ต้องการยอมความง่ายๆอย่างโง่ไปเลยโซดานายรู้อยู่แก่ใจว่าผู้ชายคนนี้กลัวอะไรเพราะนายก็กลัวเหมือนกันผมขยับเข้าไปยืนใกล้คนทั้งสอง อินทัศ คุณพัด คุณกลัวว่าเมียของคุณจะรู้ความจริงใช่หรือเปล่า อดีตเพื่อนร่วมอาชีพของผมถูกลากเดินหายกลับเข้าไปในโรงแรมจนลับตา ผมถึงได้กระโดดน้ำลงไปงมเอาโทรศัพท์ตัวเองขึ้นมาจากก้นสระ หน้าจอแตกยับเยินพร้อมกับเครื่องดับสนิท ทำให้ผมยิ่งหงุดหงิดอารมณ์เสียจนไม่มีแก่ใจจะออกไปเดินชื่นชมบรรยากาศของโรงแรมแล้ว มีคนบอกฉันว่านายผลักแขก วี ไอ พี ที่เข้ามาพักคนหนึ่งตกน้ำเมื่อตอนบ่าย คุณซานเปิดประตูเข้ามาในห้องพักพร้อมกับเดินเข้ามายืนทำเสียงขรึมใส่ผม เปล่าครับผมไม่ได้ผลัก นายไม่ได้ผลัก ครับผมไม่ได้ผลักแต่ผมถีบ อินทัศน์ ทำไมครับอยากพูดอะไรก็พูดมาสิอยากด่าอะไรก็ตามใจผมทำจริงผมไม่แก้ตัวหรอก ผมเดินไปหยิบไวน์ขวดใหญ่ที่ตัวเองดื่มพร่องไปแล้วมากกว่าครึ่งเทเติมลงไปในแก้วจากนั้นยกมันขึ้นมากระดกดื่มรวดเดียวจนหมด เมื่อก่อนฉันได้ยินเรื่องความก้าวร้าวร้ายกาจนิสัยและพฤติกรรมแย่ๆของนายมามาก ตอนนี้ฉันรู้ซึ้งแก่ใจแล้วนายนี่มันนิสัยแย่มากจริงๆนายรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่นายทำลงไปในวันนี้มันทำให้ฉันเสียหายแค่ไหน เสียหายคุณเสียหายอะไรครับผมต่างหากที่เสียหายไอ้บ้านั่นมันทำโทรศัพท์ของผมตกน้ำคุณดูสิ ผมคว้าโทรศัพท์ตัวเองมาวางโครมลงบนโต๊ะสายตาไม่ได้ละหลบหายหรือแสดงท่าทีว่ากลัวเกรงคนที่ยืนอยู่ต่อหน้า อินทัศน์ ฉันรู้ว่านายไม่ได้จริงจังกับฉันทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่แผนการโกหกหลอกลวง แต่นายอย่าลืมสิว่าตอนนี้นายเป็นเมียฉันทุกคนรู้และจดจำนายในฐานะคุณนายที่นี่ แล้วเมียเจ้าของโรงแรมถีบแขกตกน้ำเนี่ยนะ นายรู้หรือเปล่าว่าภาพลักษณ์โรงแรมฉันมันจะพังแค่ไหน ความกล้าบ้าบินและความมั่นใจในตัวเองของผมลดลงครึ่งหนึ่งทันทีเมื่อได้ฟังข้อเท็จจริงนี้ที่ผมเองก็ไม่เคยคิดถึงผลกระทบของมันก็ ก็อะไร ก็คุณมันโมโหเอ้ย ผมเหวี่ยงขาเตะชุดโซฟาเพื่อระบายอารมณ์จากนั้นออกแรงผลักอกคนที่ยืนขวางทางอยู่ด้านหน้าจนสามีในนามเซถลาเกือบหน้าขมำ แล้วนั่นนายจะไปไหน ไประงับสติอารมณ์ เดี๋ยวก่อน ไม่ดงไม่เดี๋ยวอะไรทั้งนั้น คุณกำลังหงุดหงิดอย่าเพิ่งมากวนใจเดี๋ยวจะถีบให้อีกคนนะ ผมเลือกเดินหลบมาทางบันไดหนีไฟแล้วใช้มันเดินลงมาจากชั้นบนสุดของโรงแรมจนกระทั่งลงมาถึงชั้นล่าง ผมใช้ขั้นบันไดนั้นแทนการระบายความอัดอั้นความหงุดหงิดของตัวเองให้ระดับอารมณ์ที่กำลังพลุ่งพล่านค่อยๆลดลงมาทีละนิด ไวน์ขวดหนึ่งคิดรวมมีกับห้องพักไว้นะครับ ผมเดินตรงไปเรียกหาเครื่องดื่มเพื่อนำมาช่วยทำให้อารมณ์ตัวเองผ่อนคลายจากนั้นเดินถือขวดไวน์ลงไปยังชายหาดที่ทอดยาวไปไกลแล้วออกเดินไปโดยไม่มีจุดหมายปลายทาง ลมทะเลเย็นๆช่วยพัดปัดเป่าความหงุดหงิดออกไปได้มากแต่ที่ทำให้ผมอารมณ์ดีขึ้นคงเป็นไวน์แดงราคาครึ่งหมื่นในมือที่ผมถือมันยกกระดกดื่มจนเกือบหมด ตามมาทำไม ผมถามผู้ชายที่เดินมายืนขวางทางระหว่างที่ตัวเองกำลังเดินทอดน่องเพลินๆ ถ้าฉันมีเมียแล้วเมียฉันทำผิดฉันจะดุเขา เสียงขรึมนุ่มนวลเอ่ยขึ้นก่อนจะขยับมายืนอยู่เบื้องหน้า ฮะ ฉันจะดุเขาแต่จะไม่ปล่อยให้เขาต้องเผชิญกับปัญหาหรือแรงกดดันเพียงลำพัง ในเมื่อเมียของคุณทำผิดคุณไม่โกรธเมียคุณเหรอ นั่นขึ้นอยู่กับว่าเขาสำนึกผิดไหม ถ้าไม่ฉันก็คงปล่อยให้เขาได้เรียนรู้แก้ปัญหาเอง โดยที่ฉันอาจจะยืนมองอยู่ห่างๆแล้ว ถ้าเขาสำนึกผิดล่ะ รู้ว่าตัวเองทำผิดคุณจะทำยังไง ถ้าเขาสำนึกผิดจริงฉันพร้อมจะให้อภัยแล้วก็จะตามมาพูดปลอบใจทำให้เขาหายกังวล ฉันเชื่อว่าเมียของฉันจะต้องมีเหตุผลในการกระทำของตัวเอง มือหนึ่งยื่นมาดึงเอาขวดไวน์ไปจากมือของผมจากนั้นยกมันขึ้นไปส่องกับแสงไฟ เหมือนต้องการแน่ใจว่าระดับของเหลวที่พร่องหายไปนั้นมันมากน้อยแค่ไหน กลับห้องได้แล้วนายดื่มไปเยอะแล้วนะวันนี้ ก็แค่ไวน์สองขวดมันไม่ทำให้ผมเมาจนครองสติไม่ได้หรอกน่า ได้ ถ้าอย่างนั้นเรามาพิสูจน์กัน แสงสว่างจากไฟทางมันดับวูบหายไปหลงเหลือไว้เพียงดวงตาเป็นประกายวับวาม กับริมฝีปากหวานนุ่มหยุ่นที่ประกบลงมาจูบดูดดื่มแรงรุกรบเร้าจากลิ้นเลียวล้วงผ่านแทรกกลางเข้าไปกว่าทุกอย่างภายในโพรงปากของผม ท่อนแขนแข็งแรงเกี่ยวตวัดกอดกระชับรั้งผมให้ชิดแนบสนิทจนหายใจไม่ถนัด คุณซัน นี่เป็นครั้งแรกที่สามีในนามของผมเป็นคนเริ่มต้นจูบก่อน ไม่ต้องพึ่งเครื่องเป่าวัดแอลกอฮอล์ฉันก็บอกได้ว่าคืนนี้นายเมาแล้ว คำพูดคุ้นๆนะ ผมค้อนให้คนที่ยืมเอาคำพูดของผมมาย้อนให้ แล้วเดินมาสักไกลเชียวเดินกลับโรงแรมไหวหรือเปล่า ฮะไม่ไหว ผมเอียงคอหันกลับไปตามแนวชายหาด เห็นโรงแรมที่พักอยู่ห่างไปไกลลิบๆก่อนจะส่ายหน้า นายนี่มันจริงๆเลยขึ้นมา ผู้ชายร่างสูงหันหลังแล้วย่อตัวลงไป แขนสองข้างกางไขว้มาด้านหลังนิดหน่อยผมยืนขำให้กับท่าทางนั้นแล้วรีบกระโจนขึ้นไปขี่หลังสามีทันที เอ้ยดีจังไม่ต้องเดิน ปกติเป็นนายแบบไม่ต้องคุมน้ำหนักเหรอ คุณว่าไงนะหมายความว่ายังไง นายตัวหนักมากเลยรู้ตัวไหมเนี่ย นี่คุณว่าผมอ้วนเหรอ ฉันไม่ได้ว่าแต่ฉันพูดเรื่องจริง เฮ้ย ผมอ้าปากงับก้านคอสีขาวเป็นการลงโทษคนที่กล้ามาบอกว่าผมอ้วน แต่แทนที่คนถูกกัดจะร้องโอดโอยผมกลับได้ยินเสียงหัวเราะล้วนตอบกลับมา <laughs> เอ๊ะ เทียนหอมอันเล็กๆจุดประดับวางเรียงเต็มตลอดทางเดินซึ่งปูราดโรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบแดงผมหมุนตัวเอี้ยวกลับมามองเจ้าของโรงแรมที่เดินตามมาด้านหลัง เห็นเจ้าของโรงแรมดังเดินตามมาพร้อมกับรอยยิ้มบางๆตรงมุมปาก จริงๆแล้วคืนนี้ฉันเตรียมดินเนอร์ไว้ให้แต่นาย ผมกระโดดเข้าไปจูบขอบคุณคนที่ไม่ค่อยพูดแทนคำขอบคุณสองแขนนั้นโอบกอดเหนี่ยวรั้งร่างของเราไว้ด้วยกัน ขอโทษนะที่ดูดนายไปเมื่อตอนเย็น ขอโทษเหมือนกันที่ทำให้คุณต้องเดือดร้อน คืนนี้นายเมามากหรือเปล่า ผมเมาแต่ผมรู้ว่าตัวเองกำลังจะทำอะไร เท้าขยับเดินเข้าไปยืนใกล้จนได้กลิ่นน้ำหอมยี่ห้อดังของสามี ฉันไม่ได้ดื่ม ถ้าอย่างนั้นคนที่มีสติที่สุดก็เป็นคุณ ใช่ฉันมีสติครบถ้วนทุกอย่าง แล้วคุณจะเอายังไงสองมือยกขึ้นมาค่อยๆยื่นออกไปปลดกระดุมเสื้อตัวใหญ่เบื้องหน้าออกทีละเม็ด อินทัศ ในฐานะที่คุณมีสติที่สุดห้ามผมสิ สาบเสื้อถูกแหวกแยกออกจากกันเผยแผงอกกว้างสีขาวเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ
เนื่องจากเนื้อหาต่อจากนี้เป็นฉาก เอ็น ซี สิบแปดบวก จึงจำเป็นต้องตัดออก สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับ
ฉันคิดว่าพอตื่นมาแล้วเช้านี้จะไม่เจอนายซะอีกเจ้าของอกเปลือยเอ่ยถามผมทันทีเมื่อผมลืมตาตื่นขึ้นมาได้ในช่วงสายของอีกวันร่างกายนั้นเมื่อยขบปวดระบมเหมือนคนเพิ่งไปปีนเขาหรือทำกิจกรรม adventure อย่างหนักหน่วงโดยเฉพาะช่วงล่างของลำตัวนั้นปวดตุบๆจนผมไม่กล้าขยับก้น ทำไมครับ คิดว่าผมจะห่อผ้าห่อผ่อนหนีคุณกลับกรุงเทพหรือยังไง ผมขยับย้ายตัวเองขึ้นไปนอนซบอกกว้าง ก็มีแอบเผื่อใจไว้บ้าง นายเป็นคนที่ฉันเดาความคิดไม่ค่อยออกเลย อย่าเดาเลยครับเพราะบางทีผมก็ทำอะไรที่ตัวเองไม่คาดคิดเหมือนกัน เช้านี้ดูนายมีสติครบถ้วนดีแล้วจำได้หรือเปล่าว่าเมื่อคืนเราทำอะไรกัน ผมน่ะต่อให้เมาอย่างหมาผมก็จำได้ว่าตัวเองทำอะไรแล้วคุณล่ะโอเคหรือเปล่า ผมขยับยกข้อศอกขึ้นมาชันยันตัวเองให้หันกลับไปสบตาคนที่นอนกอดกันมาตลอดคืน นายถามฉัน ใช่ คนโอเคหรือเปล่า ทำไมอ่ะนายถึงคิดว่าฉันไม่โอเคล่ะ เรื่องเนี้ยคนที่เสียหายจริงๆไม่ใช่ผมนะ นายเป็นคนที่แปลกจริงๆนะอินทัศ ผมมันก็แค่นายแบบตกกระป๋องที่ใครๆก็มองข้ามจนต้องมาทำงานรับจ้างเป็นเมียกำมะลอให้คุณเนี่ย การที่เราสองคนมีความสัมพันธ์กันผมไม่ได้ทำอะไรผิดคุณเองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่อยากให้คุณคิดมาก ฉันน่ะเหรอคิดมาก ใช่เอาเป็นว่าเรื่องเมื่อคืนที่ผ่านมาผมอยากให้คุณทำใจให้สบายไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรฉัน เออ ฉันไม่ได้รู้สึกผิดอะไร ถ้าอย่างนั้นก็ดีครับตอนนี้คุณกับผมยังไงเราก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีภรรยากันอย่างน้อยก็ทางนิตินัยจะเพิ่มเติมให้เราเป็นผัวเมียทางพฤตินัยด้วยมันคงไม่เสียหายอะไร ผมไม่ใช่นางเอกละครหลังข่าวที่จะหวงแหนพรหมจรรย์เอาไว้ให้กับชายในฝันที่ไม่รู้ว่าเขามีตัวตนอยู่บนโลกนี้อยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรื่องเมื่อคืนสำหรับผมสบายมากผมล้มตัวลงไปนอนหนุนหมอนแล้วดึงเอาผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัวเพราะยังรู้สึกเพลียไม่หาย นายหิวหรือยัง มืออุ่นเลื่อนมาวางลูบแก้มข้างหนึ่ง อืมนิดหน่อย จะลงไปกินข้างล่างหรือว่าให้ฉันโทรสั่งให้เด็กเอามาเสิร์ฟบนห้อง ขอกินบนห้องได้หรือเปล่าครับผมยังไม่อยากลงไปเจอใคร โอเคเดี๋ยวฉันโทรสั่งให้อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม สั่งได้ขนาดนั้นเชียว ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันเป็นคนตามใจเมีย ฉันยังต้องออกไปพบกับลูกค้าถ้านายเบื่อออกไปเดินช้อปปิ้งแถวนี้ก็ได้นะจะได้ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วย ตัง ผมโผล่หน้าออกมาจากชายผ้าห่มพร้อมแบมือเหมือนเด็กขอค่าขนมแม่ก่อนไปโรงเรียน บัตรใบนี้เก็บเอาไว้ที่นายเลยก็ได้อยากซื้ออะไรก็ตามใจบัตรเครดิตไม่มีลิมิตวงเงินใบเดิมถูกวางลงมากลางฝ่ามือผม ตามใจเมียขนาดนั้นเชียว ในเมื่อเมียจ๋าของฉันน่ารักตามใจฉันบนเตียงทุกอย่าง แล้วฉันจะขัดใจเมียได้ยังไง หลังจากนอนรวบรวมพละกำลังให้ฟื้นคืนกลับมาได้ช่วงบ่ายผมตัดสินใจให้รถของโรงแรมพาไปส่งยังศูนย์การค้าใหญ่ใจกลางเมืองภูเก็ต เพื่อซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่แทนเครื่องเดิมที่พังยับเยินจมน้ำตายสนิทไปแล้วจากนั้นเลือกหาเสื้อผ้าและชุดว่ายน้ำเพราะตั้งใจจะไปว่ายน้ำเล่นหลังจากเมื่อวานนั้นเกิดเรื่องเสียก่อน ทำไมไม่รอฉัน เจ้าของโรงแรมดังเดินมานั่งข้างๆมองผมตั้งแต่ปลายหางคิ้วลงไปจรดปลายเท้า ก็ผมไม่รู้ว่าคุณจะคุยงานเสร็จกี่โมงนี่ แล้วนายใส่ชุดนี้เดินลงมาจากห้องอย่างนั้นเหรอ ตาขวางมองเขม็งกางเกงว่ายน้ำเนื้อบางที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่ ครับทำไมเหรอ ทำไมไม่ใส่เสื้อคลุม จะคลุมทำไมก็ผมตั้งใจจะโชว์โชว์ครับกางเกงว่ายน้ำตัวนี้ตัวละเกือบหมื่นเชียวนะเป็นยังไงสวยไหม ผมตั้งใจซื้อมาใส่ให้คุณดู ผมขยับลุกขึ้นยืนแล้วค่อยๆเดินหมุนตัวอย่างช้าๆ ถ้าอย่างนั้นนายควรใส่มันเดินอยู่ในห้องเท่านั้นนะ ทำไมล่ะคุณไม่ชอบเหรอ ชอบแต่ว่ามัน บางเกินกว่าจะเอามาใส่ว่ายน้ำในสระส่วนรวม ถ้าอย่างนั้นคุณควรถอดเสื้อถอดกางเกงแล้วลงไปว่ายน้ำอยู่ข้างๆผมมันจะได้กลายเป็นสระส่วนตัวที่มีแค่เรา ตัวขยับเข้าไปยืนชิดริมฝีปากเริ่มจูบเอาใจเจ้าของฝ่ามือที่ลูบไล้ไปตามเรือนร่างของผม ผมซื้อกางเกงว่ายน้ำมาให้คุณด้วย ลงมาว่ายน้ำด้วยกันนะครับ แต่ฉันไม่อยากว่ายน้ำ เสียงพร่าตอบกลับลงมาทันที แล้วคุณอยากทำอะไรครับ อยากเอาเมีย อินทัศน์ เรากลับห้องกันเถอะ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเรา และก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย่
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio